ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาเดินสนามหลวงสองนะคะ สนามหลวงสองคือที่ไหน
คือที่นี่
<laughs> คืออยู่ตรงคลองเรียบคลองทวีวัฒนา สนามหลวงสองธนบุรีถูกปะใช่เออใช่สนามหลวงสองธนบุรี วันนี้เรามาวันธรรมดาไม่ มากทุกคน เดี๋ยวไปดูนะ ใช่เสาร์อาทิตย์อะคนน่าจะมีแต่ว่า ใช่เสาร์อาทิตย์จันทร์จันทร์ก็จะเป็นตลาดต้นไม้แล้วเดี๋ยว จะพาไปดูวันนี้ตั้งใจลูกอยากมากินไก่ย่างแต่บ้านก็จะเข้มข้นแล้วไก่ก็จะนุ่มเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ อาจจะเดินดูต้นไม้แม่อยากได้ต้นไทร ไทรแคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่สนามหลวงกันแล้วนะคะ จะมีพวกต้นไม้แล้วก็มีสัตว์ อะไรอย่างนี้ เนี่ยคือหน้าฝนก็จะอากาศไม่ค่อยร้อนแล้วก็ต้นไม้ก็จะแบบว่าชุ่มชื้นมากนะคะ นี่ก็จะมียังมีแบบร้านขายอาหารสัตว์อุปกรณ์สัตว์อะไรอย่างนี้นะ ไอ้ซื้อไปให้โตเล่น แมวหมาสุนัขอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน จริงๆอยากได้ไก่ไปเลี้ยง ก็วันนี้เป็นวันพฤหัส คนก็อาจจะน้อย น้อยหน่อยนี่เป็นนก เขาเลี้ยงนกใช่ไหม นกแม่ นกมาคอ เขามีไก่ด้วยนะ กิ้งก่าทุกคน
มันไม่ได้เหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์ถ้าหลอดฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปมันไม่มีเส้นอันนี้มันเป็นเส้น
น้องนอน น้องนอน นอนอ้าขาอย่างนั้นนะ ก็จะมีน้องมะหมาอันนี้จะเป็นพันธุ์ปอมปอม นี่ซอยนี้ซอยนี้
แคเรีย แอร์แคเรียตอนนี้นะรุ่นเราที่เราใช้อยู่นะจอย
ปอมปอมอ่ะ อันนี้ชิสุ มีร้านกระต่าย
ทำไมแม่ปิดตัวนั้นตรงกลางยังเบื่อจังเลย
โซนต้นไม
นี้เป็นห้าร้อย
้
เอาพัดลมเปล่าพัดลมอยู่ในกระเป๋าแม่เป่าจะได้ไม่ร้อนเอาเปล่า
ไม่เป็นไร
โซนต้นไม้แล้วเดี๋ยวเรา
สี่สิบเจ็ด
เดินไปดูกัน แม่อยากได้เป็นต้นไทร
ไม่เอาอยู่แม่นี้ไม่ได้เป่า
ต้นไทร
รัก
โอเค นี่นะคะก็จะเป็นโซนต้นไม้นะคะ ก็เข้ามาดูได้ อันนี้เป็นโซนต้นไม้ แถมนก <laughs> นกเต็มเลย อันนี้สวยอะที่รัก
นี่เข่งเหมือนกันต้นรักของ
เอ๊ะเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้เฮียไปวนรถหน่อย
เอาอะไรคะ เอาจอดรถแล้วนะคะ เราก็จะเดินมาสุดตรงนี้เลยจะเจอร้าน ขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ แล้วก็จะเป็นศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนเนาะ นี่ร้านนี้ที่เจ้าคุณเคยกิน เป็นสเต็กนะคะ เดี๋ยวให้น้องเลือก ร้านเขาจะอยู่ด้านในสุดนี้นะ เอาอะไรลูกสั่งคุณลุง หน้าตา อันนี้เป็นของจำลองนะคะ เจ้าคุณน่ะเคยมากินตั้งแต่เล็กๆ แล้วเขาก็ชอบ อันนี้นะ น่ากิน เดี๋ยวเราไปลอง แล้วเดี๋ยว เราจะกินข้าวผัดร้านนู้น ข้าวผัดเขาทำอร่อย เป็นข้าวผัดแบบผัดใส่ซีอิ๊วดำ
เดี๋ยวคุณลุงทำให้
นี่นะคะ ที่แบบมากินประจำเลย ที่คะ ข้าวเหนียวสองห่อ เขาจะเป็นแบบไก่ย่างบานตาแล้วแบบเขาจะเข้มข้นมาก ปกติไปกินที่อื่นก็จะแบบ รสไม่เข้มข้น แต่เนี้ยจะแบบเครื่อง เขาเรียกเครื่องอะไรไม่รู้ พวกสมุนไพรอ่ะจะเข้มข้นมาก นี่ก็ครึ่งตัวหนึ่งร้อยสิบบาท ซื้อกลับบ้านให้เจ้าคุณด้วย อืม บ้านเราเลย <laughs> บ้านโป่ง <laughs> อยู่บ้านโป่งมากินที่นี่ ได้มาแล้วนะคะ อุ้ย ลืมถ่ายของเจ้าคุณเลย สเต็ก สเต็กไก่ ครับ โอเค สเต็ก ไก่ของน้องเจ้าคุณ เจ้าคุณชอบกินร้านนี้ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ย่าง ให้ป๊าป๊าแกะ แล้วเดี๋ยวดู <laughs> กระเป๋าวิเศษ อันนี้อะไร น้ำ มีน้ำดื่มหนึ่งขวดของล็อกล็อก คือดีมาก มันไม่หกเลยนะทุกคน คือแบบว่าจะใส่ยังไงมันก็ไม่หก แล้วก็มันมีตัวล็อกด้านหลังอันนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีก <laughs> กล่องล็อก กล่องล็อก นี่กระเป๋าวิเศษจริงๆ แล้วก็ พัดลม เผื่อแบบร้อนใช่ไหม กระดาษทิชชู่ มีทั้งกระดาษเปียก กระดาษแห้ง กระดาษเปียก กระดาษแห้ง เราอะเหมาะกับกระเป๋าแบบนี้มาก มันใหญ่แล้วมันแบบว่าเหมาะกับพกสัมภาระเยอะๆ คนมีลูกเนี่ยจะชอบมาก <laughs> แล้วก็นี่คือไก่ย่างจ้าอุ้ย ดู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 เนื้อไก่
เพราะสิ่งนี้บอกไม่เลย
มาสนามหลวงเพราะสิ่งนี้เหรอ ใช่ <laughs> มาเพราะมาสิ่งนี้ เมื่อกี้ไปถามพี่เจ้าของร้านนะ อืม เศร้าเหมือนกันนะ เขาบอกว่าน้อย คนน้อยมาก เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่มีคนแล้วเหมือนกัน น้อยสุดๆ ข้าวเหนียว กินกับไก่อะกินซีที่รัก กินข้าวเหนียวกับไก่ซี ข้าวเหนียวติดมืองำ
มือนะ
มือเลยค่ะ
ไม่ค่อยว่ากัน
ไม่มีมือถืออะ
นี่ไงมีกล่องนึงกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้าน ไก่เขาอร่อยเนาะ คือแบบว่ากลิ่น กลิ่นสมุนไพรเขาจะค่อนข้างชัดเจน กินกับข้าวเหนียว อืม